เลยไม่อยากเปลี่ยนชุด ขอบคุณมากเลยวันนี้มาเยอะมากเลยอ่ะไม่เคยเยอะขนาดนี้
โอ้วันนี้มาเยอะมากๆเลยอ่ะ
จริง มากันเยอะมากเลย อ้าวอยู่พระรามสองกันเยอะใช่ไหมเอาดีๆ
เอาอยู่พระรามสองอีกแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ อยู่ในใจ
อยู่ในใจ
เป็นหมื่นล้านคำเนาะ
<laughs> อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านครับ
ขอบคุณมากเลยวันนี้มาเยอะจริงๆคานมาค่ะ
ขอบคุณมากๆ คนเยอะมาก
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวขอถ่ายรูป
แล้วเดี๋ยวมาพูดคุยด้วย
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะช่วงเมาท์มอยกันเนาะ
โอเคไหมฮะ เดี๋ยวมาเมาส์มอยกันเดี๋ยว เริ่มจากทางฝั่งนี้ก่อนเนาะ
อ่ะ โอเคเอาไป ไม่หาย เดี๋ยวเราให้ถ่ายรูปก่อนเนาะสามจุดแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมา
โอเค หนีไปหมดแล้วหนีไปทุกด้อมแล้ว
เดี๋ยวรบกวนปิดป้ายไฟก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวหน้าน้องชมพู
อ๋อป้ายไฟข้างหน้า
ใครเปิดแฟลชรบกวนปิดแฟลชด้วยนะคะ
หน้าลอยใช่
ไฟแดงนะโฟกัสด้วยนะคะปิดให้หน่อยนะคะ
กลับบ้าน
ไม่
งานหน้าคอเต่านะ
ยังไงนะ
เชียงใหม่เข้าประกวดเหรอมาจากเชียงใหม่
ใหม่
แล้วกลับวันไหน
ครับ
วันนี้พรุ่งนี้
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ใครเปิดไฟ
ไปว่ะ ยังว่ะ โอ้ยเขินน้าดีๆ คนเยอะมาก ขอบคุณนะครับ ทำตัวไม่ถูกโอ้ย
ตรงไหน
ตูดสั่นเลย
โอเคสวัสดีพี่ๆทุกคนอีกรอบนึงนะครับผมสวัสดีอีกรอบนึงนะ
สวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยทุกคนเยอะมากเลย
สวัสดีครับผมนานๆทีแบบว่า
ขอบคุณมากดีใจดีใจมาก
ใช่ เราออกงานมาก่อนหน้านี้ก็คนยังไม่เยอะนี้
คือ ใช่ใช่แล้วแบบวันนี้ได้ข่าวแบบติดเทรนด์ทวิตเตอร์
อันนี้ เดี๋ยว ใช่ผมขอถามอย่างนี้มีใครมาคนแรกมั้ยเอ้ยครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรก
จริงเหรอ น้องเคยเจอพี่ครั้งแรกเหรอ
หน้าทั้งล้วน หรอ แปลกๆนะ
นี่มาหาเปรมครั้งแรก
เอางี้เราขอตัวแทนบ้านที่ชูป้ายบุญมาหาบุญกับเปรมครั้งแรกหน่อยนี่ใช่ไหม
ครั้งแรก นี่
อ๋อแม่จี
แม่จี
แม่จีนหาเงินเลี้ยงลูกสองคน
ผมขออนุญาตนะ ตลกมากข้อความนี้เขาเขียนมา แม่จีนหาเงินเลี้ยงลูกสองคน
อันนี้นี่เจอแล้วตัวแทนบ้าน ทำไมถึงมาหาบุญเปรมเอ้ยทำไมถึงมาติดตามครับ
对吗？我好ช่วย
ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆขอบคุณ
爱不我不可爱
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากเลย
我ช่วย ช่วยครับวอมันช่วย对对吗？
ครั้งที่สองโอเคครั้งที่สามโอเคมีใครให้ครึ่งครั้งไหมฮะ ครั้งแรกเหมือนกัน
สี่ครั้งเฮ้ยอันนี้
อ๋อ
คุณพี่นับด้วยเหรอครับ
ขอบคุณมาก
นับตัวจริงด้วยเหรอ
นะ ไออัพของอ๋อดูมันด
ได้ตอนนี้เห็นมองีเห็นกันไหม
อุ้ยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากก็เลยมาเรื่อยๆหรอก็เลยอุ้ยขอบคุณ
เงามันน่าจะบังหน้า เฮ้ยมาหาครั้งแรกครับ โอ้คุณพี่เขาจด34 ครั้งครับ
ตั้งไหน
ครับผม
ฟูท้าขอบคุณทาแบทเทิล ดูได้แดงค่ะโอเค ไหนไหนใครตามไม่อยากได้แดงบ้างเนี่ย เดี๋ยวแต่เมื่อกี้บอกเพิ่งมาครั้งแรก
มีคนเดียวตั้งแต่ เพื่อนมาด้วย
มาครั้งแรกกันเยอะมากเลยเนาะ
อาทิตย์ที่แล้ว
นะ
ลงมาใต้สามอาทิตย์นี้รอหน้า
มาที่นี่ครั้งแรกก็เหมือนกันแหละ
ดี ใจร้ายนะใจร้ายนะ น้องการนะครับครับผม
ฮะ
มาครั้งแรก
มาพระรามสองทุกวัน
อ๋อครั้งแรกอ๋อมาจากเชียงใหม่ครั้งแรกนี่มาคนเดียวหรือว่ามาเพื่อนด้วยครับ
บอกเขาสร้างถนนให้เสร็จไวๆเลย
มาคนเดียวเหรอเฮ้ย make way ได้นะเดี๋ยวให้เพื่อนเผื่อแบบว่าได้แบบ
นะ
เอาเพื่อนไปเที่ยวเชียงใหม่ไม่ได้มีเพื่อนเที่ยวด้วยกัน
ไม่แปลกเขาก็หนีด้อมกันมาทั้งนั้นแหละ
พี่เยอะขอบคุณมากที่มา มีสองแล้ว
โอ้ลูก ลูก16 ปีเลยนะลูก ลูกต้องสองช่วงอายุของพี่เลยนะ มีใครให้น้อยกว่านี้ไหมเข้าส่งเข้าประกวดหน่อย 11
อาจจะเราก็โอ้ยไปโดมากี่ตั้งแต่
10ค่ะ
เดือน ใน อะไรนะฮะ
ฮะ ใครเยอะที่สุดดีกว่าตอนนี้
ทำไมอ่ะ อ๋อคนมามีครับผม
ใครคิดว่าอายุเยอะที่สุดที่มาติ่งบุญเปรมยกมือขึ้นมา
เป็นไรฮะ ไม่ได้เป็นโรแมนติกเป็นไรครับ มีแฟน
อายุเท่าไหร่ครับแม่
นานๆทีจะมีคนแบบว่า
45ส่งเข้าประกวดครับ
สาวแต่ว่าผมเป็นแฟนส่วนใหญ่ก็จะเป็นมามีครับผม
มีไหมแม่51มีไหมข้างหลัง 53ครับ ใช่นะ
อ๋อ
33 53
สวัสดีพี่ๆข้างหลังด้วยนะครับผม
เดี๋ยวใครอายุเยอะสุดเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปกันมา อยากแก่ขึ้นมาทันทีอะ
บรูไน ฮะเป็นคนไทยที่ไปเที่ยวบรูไนมา
อะไรนะ 120เขาใจเย็นนะ
แต่ไม่ใช่คนบรูไนใช่ไหมฮะ
ตอนนั้นเข็นวีลแชร์มาแล้วล่ะ
เป็นไงบ้างฮะ
ขา
ไปเที่ยวบรูไนกับมาหาผมมาไหน
โอ้พี่กินข้าวกับอะไรมาวะ
เฮ้ยออกมาครั้งแรก อ๋อดีฮะ เผื่อครั้งหน้าเราจะได้เจอกันอีกบ่อย
มีบ้างครับมีบ้าง มีบ้างเนาะ
ๆฝากนะครับผม
กินกะเพราครับผมเป็นคนกินกะเพราทุกวัน กินกะเพราแล้วจะหน้าเด็กเนาะ แม่53นะฮะตอนนี้ให้ top form สุดนะครับ ตอนนี้แม่53น้อยสุดคืออายุ10 ขวบเนาะ
สวัสดีข้างหลังด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไหนนะ เด็ก นี่นี่10 ขวบให้น้อยสุด
ได้ครับ อายุ9 ขวบ
ฮะ
ถ้าผมจำไม่ผิด
หนูยังแวะอยู่ป่ะลูก หนูเก่งมากนะ1 ขวบนะหนูพูดได้ขนาดเนี้ย ฮะ
มามีครับ
อยู่ในน้ำตั้งนานยังไม่หนาวเลย
คุณปีแล้วครับ
อยู่มา7 วันแล้ว
2 ขวบเหรอเฮ้ยแต่ก่อนหน้านี้มีคนเรียกผม3 ขวบแล้วนะ
อะไรอ่ะไอ้ตัวเล็ก
แต่ไม่แต่เขาบอกว่าผม3 ขวบตั้งแต่ 3ปีที่แล้วนะจะไม่ให้ผมโตขึ้นหน่อยเลยเหรอ
เพิ่งเลิกเรียนเหรอ โดดเรียนหรือเปล่า เรียนที่ไหนอ่ะ
ผ่านไป3 ปีโตขึ้น1
มาแล้วขอบคุณมากมาไกลเชียว
ปีอย่างนี้เหรอ ได้
กลับ
นะ
รีบกลับเลยนะมันดึกแล้ว
ก็3 วันเลยเหรอไม่3 นาทีเลยเหรอ
มากขอบคุณจริงขอบคุณมาก
เลย
เลิกงาน
สวัสดีครับ อะไรนะครับ
อ๋อไม่ไกลไม่ไกลขอบคุณมาก
เอียงนะ
มากับน้องโอ้ยแต่น้องไม่รู้จักใช่ไหมฮะอ๋อโอเค บุญนะครับบุญติดตามได้ฮะขายเก่งมาก
สวัสดีทุกคน
ข้างหลังมองเห็นไหมใครมองไม่เห็นกรี๊ดออกมาฮะอนุญาตให้กรี๊ด
เมื่อกี้เขาบอกว่า3 ขวบแต่ผม3 ขวบมาประมาณ3 ปีแล้ว
ไม่นะโทรศัพท์ลูกอะ
จริงๆเหรอฮะไม่ได้
มัมมี่เหรอลูก
อะไรนะ ดีขึ้นแล้วครับผม
เป็นแฟนเฟรมได้ไหมจะเป็นพ่อเอ้ยจะเป็นมัมมี่พี่
กินยา ก็อาจจะมีแป๊บๆนิดนึง
ความสัมพันธ์ดูงงๆนะฮะความสัมพันธ์ดูแปลกๆพี่ตัวแค่นี้
เรียนอยู่ใช่แต่ว่า
พี่ตัวแค่นี้ ที่สูงจะเท่าเสาไฟฟ้าแล้วลูก คราวนี้หยอดมุกทั้งวันนะ ขา โอ้ย10 ขวบแล้วเอาใหญ่นะเราเนี่ย แก๊งฟันน้ำนมเนี่ย น้องมางานไม่ได้ไม่เป็นไรไว้รอบหน้าเดี๋ยวมาเจอ
ใครที่จะเกิดเร็วๆนี้
เอาเท่าเอาวันที่ว่าง
ใครอยากเกิดเร็วๆนี้ก็ไม่ใช่ใครที่จะเกิดเร็วๆนี้ก็ผมขออวยพรให้
15
มีความสุขมากๆในวันเกิดแล้วก็เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก
ห่าง 12 2 ปีเหรอพอได้อยู่พอได้พอได้พอได้รอบเดียว
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างครับผมก็ขอให้เป็นวันเกิดที่ดีของพี่อีกปีหนึ่งครับผมทุกๆคนเลยที่เกิดช่วงนี้นะ
ตอนนี้แก่ ฮะ EP ต่อไปน่าจะได้เข้าห้องแล้วล่ะฮะ
ครับ ครับผมครับ
อะไรนะ พี่อายุเท่าไหร่
เจมหล่อมาก
27 ครับ
ทำมาเองนี่แหละครับ
ทำไม
เพิ่งสังเกต
นั่งลง มันจ้าไปเหรอ ใช่ กลัวข้างหลังมองไม่เห็น โอ้ย
ซื้อให้ผมเลยเหรอ เอาไว้แบบว่ามางานหน้าแล้วถือให้ด้วยนะโอเคนะโอเคครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากที่ทำป้ายมาขอบคุณมาก
อะไรนะ เจออะไรนะ เจอรี่กับทอม
เพราะว่าป้ายเขียนว่าเฟรมหล่อมาก
อ่ะ แย่งซีนเหรอ คุณได้ซีนนั้นเดี๋ยวนี้ ฮะ มีอะไรนะ ก็มีคอเดียวสิ สอง ทำไม
เงียบเลย
เอาไปหนึ่งจาก ได้ อันนี้ได้ ไม่ตลกคาเฟ่หรือไงวะเนี่ย อะไรนะ ที่ชอบแม่ทอมมาเจ้าของทอมมา ฮะ ที่ชอบแมว ทำไม นั่นแมวเหรอฮะ เบลเลอร์เลยแมวพันยักษ์ ไปแค่นี้ ไปแล้วจะไปแล้ว
โอเค โอเคเดี๋ยวผมไปละ
อวยพรวันเกิด รวบยอดเลยแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ เดือนหน้าหรือเดือนถัดไปหรือผ่านมาแล้วเนาะ ขอให้มีความสุขมากๆครับผม Happy birthday to you นะครับผมขอให้คิดอะไรขอให้สมหวังทุกอย่างเนาะเฮงๆร่ำๆรวยๆนะครับผมถ่ายรูปไปก็ลงด้วย เอาไว้ปั่นแท็กบ้างไม่ใช่ถ่ายไปแล้วเอาไปลงเก็บไว้เล่น มันเยอะเราเข้าใจแหละว่ามันเยอะเราเคยแล้ว ครับ ขอหัวใจหน่อยค่ะ โดนัทยังมี ปวดหลัง มันใช้เอวเยอะมากเลย ครับ ให้หวยหน่อย
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วโอเคเอา
เพิ่งซื้อป้ายแดงของผมไปโดนกินเรียบ ป้ายแดงไม่ช่วยอะไรเลย ฮะ ซื้อ ไม่ถูก ไม่ต้องมาคุยกัน
แต่หวยเพิ่งออกไปออกไป
แต่ถ้าถูกเอาเงินมา ฮะถูกสองตัว
ขอสองตัว ขอเลขสองตัว
ขอเลขสองน้ำบุญตัวหนึ่งแฟนตัวหนึ่ง ขอเลขสองตัวโอเคเราจะให้หวยกันก่อนจะไปนะฮะ ดีนะคนฟังดีๆนั่งสมาธิตั้งสมาธิตั้งสมาธิทุกคนอึบไปอึบไปหรือว่าตื่นเต้นกับเลขใจเย็นเนาะตั้งสติตั้งสติเอาเลขอะไรดี โอเค
ผมเลขสองผมเลข
เปรมให้เลขสองนะครับบุญให้เลขอะไรดีวะ ให้เลขรถทะเบียนรถ
สี่
เลข8ครับ ออกไปยัง ป้ายแดงยังไม่เคลียร์ ก็ถ้าถูกก็แบ่งปันกันได้นะฮะถ้าไม่ถูกก็ไม่ต้องรู้จักกันเนาะ อย่าเอานี่มาเบียดเบียนกัน วันนี้ไปแล้วขอบคุณมากขอบคุณจริงๆขอบคุณขอถ่าย story ด้วยกันสักหนึ่งทีได้ไหม เอาแบบกรี๊ดให้สุดเสียงให้ไปถึงนู่นนะลาดพร้าวนู่นนะ โอเคแป๊บนึงนะ อวยพรปีใหม่หรือยัง ก็
อ๋อ
ไม่ใช่
วันเกิดฮะ
พ่อแม่พี่น้องฮะ
โอเคก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็คง
ครับ
น่าจะมีไปเที่ยวต่างจังหวัดกันหลายคนใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ไหมส่วนใหญ่น่าจะไปเที่ยวไม่ได้ไปเลยเหรอ
ไม่ไปเลยไม่ไปไหน
ก็จะบอกว่าช่วงปีใหม่เชือกป่านไม่ได้ออนนะครับ เออไม่ได้ ไม่พอ
อะไรนะ
เชื่อฝันไม่ได้ออน
พูดไปแล้ว
เป็นนโยบายของทางช่องด้วยที่ช่วงปีใหม่เขาจะไม่ได้
ใช่ใช่เขาจะ on air ในแบบ
ใช่แต่ว่าเราจะมีคอนเทนต์พิเศษให้สำหรับช่วงปีใหม่นะฮะใช่ก็อย่าลืมดูด้วย
พิเศษ ใช่ให้แบบให้หายคิดถึงกัน
เผื่อคนไหนไม่ได้เที่ยวหาอะไรดูอยู่ก็
โอเค
โอเคครับผมโอเค
ขอให้ปีใหม่ Happy New Year นะครับผมมีความสุขมากๆเนาะ ขอให้ปีใหม่ Happy New Year ขอให้ปีใหม่ Happy New Year
ฮะไม่พี่จะรวบสองหนึ่งสองคำในประโยค
ไม่ได้เหรอ ให้เราไปอินเตอร์มาเราเป็นเนาะสามารถ
อ๋อ
speak English ได้มันเป็นแบบไทยHappy
นายจะพูด
New Year สุขสันต์ปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคน happy นะฮะผมอายุมั่นขวัญยืนนะครับผมร่ำรวยด้วย money นะฮะ
เป็นการอวยพรที่บ่งบอกถึงอายุได้ในการพูด
ครับขอบคุณมากๆก็ขอให้ปีหน้าเจอเรื่องปังๆเนาะร่ำรวยเงินทองแล้วก็มาเจอกันใหม่ในปีหน้านะครับขอบคุณจริงขอ story ส่งท้ายแบบ
บ๊ายบายนะครับพี่ เจอกันขอบคุณมาก
<laughs> ใจเย็นนะลูกใช่ครับ story นะขอถ่าย story ด้วยหน่อยนะขอกรี๊ดแบบสุดเสียงที่สุดในโลกล่า
รักพี่บุญเหมือนควายตัวหนึ่ง
ขอบคุณมากนะครับ
บ๊ายบาย พูดไหมฝันดี ฝันดีราตรีสวัสดิ์